ก่อนจะไปฟังนิยาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องนักเขียนบ้านนาด้วยนะคะ
นิยายเรื่อง พนันรักเกาะสวาท นวนิยายลำดับที่สี่ในชุดทายาทเจ้าพ่อ เขียนโดยชลณภัทร ให้เสียงโดยเสาวนี อารัมภบท เพราะพี่ชายคนละแม่ติดหนี้พนันก้อนโตนับสิบล้านบาท สตันสาวอย่างอินทวาจึงถูกขายให้กับภูมิน เจ้าของบ่อนคาสิโนบนเกาะมันใน แต่แทนที่เขาจะซื้อหล่อนมา ชายหนุ่มกลับรับหล่อนมาอยู่ในบ้านหลังเดียวกันและจ้างหล่อนให้เป็นบอดี้การ์ดหัวใจให้เขาตลอดไป ร่วมติดตามเรื่องราวความรักของเขาและหล่อนได้ใน พนันรักเกาะสวาท นวนิยายลำดับที่สี่ในชุดทายาทเจ้าพ่อได้ในเรื่องนะคะ ตอนที่หนึ่ง ด้านหลังเวทีแสดงแฟชั่นเสื้อผ้าของห้องเสื้อไอราดา ความวุ่นวายกำลังเกิดขึ้นภายในห้องแต่งตัว เมื่ออินทวานางแบบกิติมศักดิ์ที่ต้องมาสวมชุดราตรียาวสีขาวในค่ำคืนนี้เพิ่งจะมาถึงหลังเวทีห้องประชุมใหญ่ของอมรวิลล่าได้เพียงไม่ถึงห้านาทีก่อนเดินแบบการแต่งตัวแต่งหน้าทำผมจึงเป็นไปอย่างรีบเร่งทีมงานต่างทำงานมือเป็นระวิง เพื่อเนรมิตผู้หญิงมอมแมมด้วยเหงื่อไคลให้กลายเป็นนางฟ้าสวยที่สุดในค่ำคืนนี้ทันทีที่ร่างระเหิดระหงในชุดราตรีสีขาวเกาะอกไหล่เฉียงคอเสื้อประดับคริสตัลระยิบระยับจีบด้านหน้าไล่ระดับจากเอวจนลงมาถึงเข่าทิ้งชายกระโปรงยาวปักลูกไม้เลื่อมพรายยามต้องแสงสปอตไลท์ก้าวออกมาหยุดอยู่ตรงปลายแคทวอล์กหล่อนก็หยุดเดินกลีบปากอิ่มยิ้มให้ผู้มาร่วมงานซึ่งต่างส่งเสียงปรบมือเกรียวกราว ก่อนจะหมุนตัวเดินหันหลังกลับไปตามทางเดิมอย่างสง่างามดุจนางหงส์โดยที่หญิงสาวไม่รู้ตัวเลยว่ามีสายตาของใครคนหนึ่งจับจ้องมาจากประตูทางเข้าห้องจัดเลี้ยงระดับ วี ไอ พี ซึ่งถูกจัดเป็นเวทีแสดงแฟชั่นชั่วคราวสุดอลังการด้วยฉากและแสงสี ตามรูปแบบงาน Light of the Moon เพียงแรกเห็นหญิงสาวเจ้าของดวงตาคู่เรียวภายใต้คิ้วโก่งงามเรียงเส้นเป็นระเบียบจมูกโด่งรับกับริมฝีปากอิ่มสวยเผยยิ้มล้อมกรอบด้วยดวงหน้ารูปหัวใจแต่แต้มด้วยเครื่องสำอางจัดจ้าน เรือนผมดำขลับกร้าวขึ้นเผยให้เห็นเนื้อไหล่ขาวผ่องร่างเพรียวสูงเกินมาตรฐานหญิงไทยระเหิดระหงดูสง่างามสมเป็นแสงจันทร์สุกสกาวในค่ำคืนนี้นางแบบสาวทั้งอาชีพและนางแบบกิติมศักดิ์ที่ว่าสวยแล้วยังเทียบไม่ได้เลยกับความสวยของหล่อนผู้กำลังหมุนตัวก้าวช้าๆไปตามแนวแคทวอล์กลับหายไปในฉากกราฟิกรูปทางช้างเผือกกลางผืนฟ้าสีน้ำเงินเข้ม พร้อมกับเจ้าของสายตาคู่นั้นผ่อนลมหายใจช้าๆอย่างเสียดาย ที่ไม่อาจตามไปส่งหล่อนถึงหลังฉากนั่นได้ เอาชายสีแกเพิ่งมาถึงเหรอทำไมไม่เข้าไปข้างในละวะเสียงหนึ่งดังขึ้นเบื้องหลังพร้อมกับมือหนาเอื้อมมาตบไหล่เขาหนักๆพาให้ชายหนุ่มสะดุ้งสุดตัวทีเดียว ก็กำลังจะเข้าไปนี่แหละวะ คนถูกเรียกว่าชายสี่หรือภูมินทร์สินธุวานิชตอบเรียบๆ แต่แกก็ยังไม่ได้เข้าไปเพราะตกตะลึงนางแบบบนเวทีอยู่ใช่ไหมล่ะ คงงั้นแหละวะไอ้อิน เฮ้ยแกจะปลื้มใครก็ปลื้มได้แต่อย่าไปปลื้มยายนั่นเด็ดขาดเลยนะเว้ยเพราะขืนแกเข้าไปยุ่งกับยายหวาแล้วก็แกได้ปากแตกแน่ คนถูกเรียกว่าไอ้อินหรืออินทนนท์มีสีหน้าหวาดๆขึ้นมาทันที ทำไมวะ คนนั้นน่ะลูกเมียน้อยพ่อฉันเว้ย เห็นสวยๆแบบนี้ยายนี่น่ะนางดอกอุตภิษชัดๆคำประมาทรุนแรงเกินความจริงจากที่ภูมินเห็นด้วยตาพาให้ชายหนุ่มหันมาจับจ้องหน้าอินทนนท์อย่างไม่อยากจะเชื่อหูตัวเอง ลูกเมียน้อยพ่อแกแล้วไงวะ ภูมินเลิกคิ้ว ก็มันกับแม่แย่งความรักของคุณพ่อไปจากฉันกับแม่นะสิวะ อินทนนท์ตอบเพื่อนเกลอเพียงในใจ มือทั้งสองกำเข้าหากันแน่นอย่างต้องการระงับความคับแค้นเอาไว้ในใจขณะตอบเพื่อนเกลอออกไปเรียบๆว่า เปล่าหรอก ฉันก็แค่อยากให้แก ลองมองคนอื่นก็เท่านั้นแหละอ๋อ ภูมินครางในลำคอ แล้วเรื่องราวในครอบครัวก็ถูกอินทนนท์ถ่ายทอดให้ภูมินฟัง หลังจากเขาถูกเชื้อเชิญมานั่งที่โต๊ะจีนปูด้วยผ้าปูโต๊ะจีบระบายเป็นรูปกุหลาบดอกเล็กๆสีขาว ฟังคำบอกเล่าของอินทนนท์แล้วภูมินก็แทบไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคุณอินทร์เจ้าของร้านจำหน่ายเครื่องแต่งกายทั้งบุรุษและสตรีผู้ที่เขาเคยเห็นมาบ้างแล้วว่าเขามีท่าทางกระตุ้งกระติ้งจะมีภรรยาถึงสองคน โดยเขาแต่งงานกับคุณอินทิราก่อนแต่เมื่อเขาไปเจรจาธุรกิจที่เชียงใหม่บ่อยครั้งเข้า เขากลับติดพันเจ้าของร้านเสื้อสาวและรับเป็นภรรยานอกสมรสอีกคน แต่น้าอินทุออนก็ไม่ได้อยู่ที่นี่หรอกนะ เขากลับไปอยู่ที่เชียงใหม่ตั้งนานแล้วละพอยายหวาเอ็นติดเข้ามาเรียนในกรุงเทพคุณพ่อก็เลยรับยายหวามาอยู่ที่กรุงเทพด้วยกัน ตอนนั้นฉันกับแม่พูดอะไรไม่ได้ก็เลยต้องทำเอาหูไปนาเอาตาไปไร่ให้ยายหวามาอยู่ในบ้านแม้แต่วันที่คุณพ่อจะเสียก็ยังขอร้องให้มันอยู่ที่นี่ เขาเล่าน้ำเสียงเจือด้วยความขมขื่น แล้วตอนนี้เขาทำงานอะไรหรอวะ ถามออกไปแล้วภูมินก็นึกสงสัยขึ้นมาครามครันว่าทำไมเขาจึงอยากรู้ข้อมูลของน้องสาวเพื่อนโดยไม่มีเหตุผลเช่นนี้ ยายหวาชอบทำอะไรท้าทายก็เลยไปเป็นสตันให้บริษัทละครช่องดราม่าทีวี ฟังคำตอบของเพื่อนเกลอแล้ว เขาก็อยากจะถามต่อไปนักว่าทำไมผู้หญิงสวยๆอย่างหล่อนจึงไม่ไปเป็นนางเอก แต่เขาก็ไม่อยากให้เพื่อนแสดงอคติกับหล่อนมาก เขาจึงเปลี่ยนประเด็นการสนทนาไปเรื่องอื่น ให้ห่างไกลจากนางแบบกิตติมศักดิ์สาว ดูเอาเถอะ ยังไม่ทันจะได้คุยกันเลย ผู้หญิงสวยเก่งอย่างหล่อน ก็ทำให้เขาเริ่มสนใจในตัวหล่อนเสียแล้ว หากเขากลับไม่มีโอกาสได้คุยกับหล่อนเลย เพราะไอรินนางแบบสาวคอยแต่จะตามติดเขาแจ จนเขานึกรำคาญ ชายหนุ่มจึงขอตัวเดินเข้ามาในห้องน้ำทำธุระส่วนตัวอย่างอ้อยอิง เพราะไม่อยากรีบกลับไปนั่งกับไอรินเร็วนัก ก่อนจะเดินออกจากห้องน้ำมาตามทางเดิน ซึ่งกั้นระหว่างห้องน้ำชาย ห้องน้ำหญิง และห้องจัดเลี้ยง หากยังไม่ทันจะก้าวพ้นบริเวณห้องน้ำชาย และห้องน้ำหญิง ร่างเพรียวของใครคนหนึ่งก็ก้าวออกมาจากห้องน้ำหญิง ยังไม่ทันที่เขาจะได้มองเห็นว่าหล่อนเป็นใคร ไฟทุกดวงในอมรวิลล่าก็ดับลง รอบกายเขามืดสนิทไร้แสงสว่าง สัมผัสได้ถึงแรงปะทะจากหญิงสาวร่างนุ่มนิ่ม พาให้เนินเนื้อหยุ่นนุ่มของหล่อนชนเข้ากับแผ่นอกแกร่งของเขาอย่างไม่ได้ตั้งใจ ขอโทษครับ ขอโทษค่ะ น้ำเสียงกังวานใสดุจระฆังแก้วเอื้อนเอ่ย ชายหนุ่มก็สัมผัสได้ถึงกลิ่นหอมของมะนาว แอปเปิล สตรอเบอรี่ pink grapefruit แนว floral fruity หอมสดชื่นอวนอยู่ตรงปลายจมูกนี่เอง ชวนให้เขาคิดถึงผลไม้น่ากิน เรือนกายแข็งแรงไม่นุ่มนิ่มไปทั้งตัวอย่างคนออกกำลังกายสม่ำเสมอ หน้าแผ่นอกกว้างเพียงครู่ก่อนเจ้าของร่างจะรีบผละออกห่างพาให้หัวใจชายหนุ่มเต้นผิดจังหวะและเต้นแรงขึ้นอีกเมื่อไฟทุกดวงสว่างขึ้นพร้อมกัน ไล่ขับความมืดที่อยู่รอบกายเขาออกไปจนหมดสิ้น ที่ทำให้เขาเห็นถนัดว่าหล่อนเป็นใคร แม้เจ้าของดวงหน้ารูปหัวใจ จะล้างเครื่องสำอางออกหมดแล้ว หากเขาก็จำได้แม่นว่า หล่อนคือคนที่เพื่อนเกลอของเขาเรียกว่ายายหวา และทำให้คาสโนวาตัวพ่ออย่างเขาตกตะลึงตั้งแต่แรกพบหน้า ขอโทษนะครับ เขาเอ่ยกับหล่อนอีกครั้ง ก่อนจะเดินกลับเข้ามาในงานอย่างนึกเสียดาย และทำได้เพียงแอบมองหล่อนเป็นระยะระยะ และจำต้องละสายตาจากหล่อน เมื่อไอรินรบเร้าให้เขาไปส่งที่คอนโด จนเขานึกรำคาญ และจำต้องไปส่งหล่อนที่คอนโดตามที่ไอรินต้องการ